เอาเงินอยู่ไทยเกษตรจักว่าจักแสนติดหนี้บักหลายแสนนี่เจ็ดแปดแสนพู้นเดะเดี๋ยวนี้
อืมจ้า อืม
ก็เลยอยากขายมาใช้หนี้
ที่หลายปานใด
สิบเจ็ดไร่กว่าสิขายสอง้ล้าน
โอ อืม
เขาไปเบิ่งหลายหลาย
ติ
แต่ทีแรก อั่น บักช่วยแก่มอยู่บ้านว่าสิเอาบัดนี้อั่น อั่น ครูบุญสวยอยากได้ไปนอนเฝ้าหวง บัดนี้เอาไปเอามาบ่ไปซื้อเขาเลยบ่ได้ขายเลยบัดเนี้ย
อืม ก็เลยบ่ได้ขายว่าติ
อืม ก็เลยบอก โอ้ย อยากขายแม่ก็ป่วยเป็นโรคไตจักสิตายมื้อใดคิดนำจ่อยวอกจ่อยวอม
อืม
พี่ชายผู้ติดที่นั่น
จ้า
ก็เลยว่า โอ้ย กูอยากบอกผู้ใดสิหาซื้อให้น้อน้อซั้นดอก
ผู้เก่าหั้นเดะ
ฮะ
ผู้เก่าที่ว่าสิซื้อหั้นเดะ
โอ๊ย ฮอดบ่ไปใกล้จักเที่ยครูบุญสวย บักแจ่มก็ว่าเงินเบิดแล้วนะย่าว่าซั้นว่าแต่กี้ก็ว่าสิบ่พอก็พอสิได้มากู้ธนาคารล่ะใส่ว่าซั้นว่า
อืม อืม อืม
ของเขาก็เสียดายเพราะว่ามันทาง
มันเบียดติ
น้ำน้ำคลองบ้านโคกกลางบ่หลุบ
อืม มันก็สิเหมาะ มีนำนำแหน่เนาะ
เหมาะอยู่ทางทางมันเป็นร่องจั่งซี้ลงน้อยน้อย โนนจั่งซี้ก็มีโนนมันมีต้นไม้ปลูก
อืม
คนไปเช่าเดี๋ยวนี้เขาไปเช่าปลูกมันปลูกหยังโนนนะ
อ๋อจ้า
ที่กว้างบักคักน้อยน้อย
อืม
ไปซื้อให้เขาแหน่หน่อย
จ้ะ โอ๊ย ได้เงินมาไสล่ะ
โอ๊ย บ่อึดดอกเงิน
โอ๊ ย บ่อึดจั่งใด
เราเรา เราไปซื้ออั่น เรา เราไว้ท่าขายอีกก็ได้ คน
อืม
บริษัทเขาไปเบิ่งหลายอยู่ มื้อนั้นก็ว่าออกไปเบิ่งที่ มีแต่ไปเบิ่งหั้นบ่ไปซื้อจักเที่ย
อืม จ้า เบิ่งนี่หลายโพดว่าติ
มันฮอดลง อั่น เพจพู้นแหล้ว